ใครหนุนกัมพูชาอยู่เบื้องหลัง เวลาแนวชายแดนเดือด คนไทยมักถามทันที ใครแอบช่วยกัมพูชา คำตอบที่ชัดที่สุดอยู่ในสิ่งที่เห็นได้จริง จีน ผู้หนุนด้านอาวุธ โครงสร้างฐานทัพ หลักฐานที่เปิดเผยชี้ว่า จีนคือพันธมิตรด้านความมั่นคงที่เด่นสุดของกัมพูชา กัมพูชาใช้อาวุธจีนหลายรายการ รวมถึง พี เอช แอล ศูนย์สาม และ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ถูกพูดถึงในข่าวความตึงเครียดชายแดน และจีนยังมีบทบาทช่วยพัฒนา ซึ่งเป็นประเด็นที่สื่อและนักวิเคราะห์จับตาเรื่องการเข้าถึงของจีน แม้กัมพูชาจะยืนยันว่าไม่ให้สิทธิพิเศษแบบผูกขาด เวียดนาม ความสัมพันธ์ด้านชายแดน ความมั่นคง อีกประเทศที่มีความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงกับกัมพูชาคือเวียดนาม ในรูปแบบความร่วมมือชายแดน แลกเปลี่ยนกลาโหม และฝึกอบรมตามรายงานกิจกรรมทางการ ตรงนี้ไม่ใช่หลักฐานว่าช่วยรบกับไทย แต่เป็นเครือข่ายความร่วมมือที่ส่งผลทางการทูตและความมั่นคงได้ กัมพูชาก็พยายามเปิดพื้นที่ให้ประเทศอื่นเข้ามาเยือนหรือร่วมกิจกรรม สรุป ถ้าพูดจากหลักฐานเปิดเผย จีนเด่นสุดด้านอาวุธและโครงสร้าง เวียดนามเด่นด้านความร่วมมือชายแดน ที่เหลือคือเกม balance ทางการทูต